เป็นแผ่นปิดกั้นความร้อนใต้กระโปรงท้ายรถนะครับอันนี้ก็เป็นวัสดุใยสังเคราะห์เกรดพเมีทมงานส่งออกจากญี่ปุ่นนะครับช่วยในการกันความร้อนและถนอมรถยนต์ปิดเข้ารูปพอดีนะครับเก็บสายไฟมิดชิดและดูเรียบร้อยจย่าเมื่อเปิดฝากระโปรงรถนะครับสามารถติดตั้งได้ง่ายนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีคลิปในการติดตั้งด้วยนะครับเพราะมีคลิปล็อกให้ครบถ้วนไม่ต้องเจาะ ไม่ต้องแัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับขนาดนี้ก็มีแผมป้ายไฟฉุกเฉินแท่นสามเหลี่ยมสะท้อนแสงไว้ด้วยนะครับสามารถใช้งานง่ายนะครับแล้วก็พกพาสะดวกเป็นอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวก็จะมีคลิปการติดตั้งนะครับง่ายมากครับเจ็ดตัวนะครับมันก็จะมีล็อกล็อกของมันอยู่ใช่ไหมครับ ด่มได้แล้วดูวนะครับจิ้มปไป,ปไง,ง่ายๆเลยครับจิ้มไปง่ายๆมันจะมีล็อกของมันอยู่แล้วอ,อันนี้เอาแค่คลายก็ได้แล้วอันนี้น,น,นี่แล้วก็ดึงลงมาได้เลยเดี๋ยวๆส่องไปตรงที่มันเป็นล็อกเลยนี่ ชี้สีแล้วมันคือตรงนี้มันจะมีเล่าทงเบาสามเฮี่แล้วบ้าง <อะ S 1> ส,ส,สี่สี่แล้วกงัดเบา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 ก็ห้า เพียงแค่เพรียวเพรเยะมาเพื่อที่เราจะเอาตัวนี้สอดเข้าไปนะครับเนี่ยแบบก็ททำมาให้สอดเข้าไปได้กันนีต่อออตอนที่ผมมามันรุ่นนั้นไม่มีนี่ใช่ไหมนีม่ครับอ๋อจุบัตอไว้ข้างบนซ้ายหรือเปล่าข้างล่าง ติดตัวนี้ไว,บาบาว้นี่สอดไปข้างใต้ให้หมดเลยสอดไปข้างใต้เลยครับสอดไปข้างใต้ที่เราเสียบปลาครับแกะยิงทุกแกะน,นะครับ,บอลอด อันนี้อันนี้มันต้องขึ้นไปอีกเว้ยรู้สึกมันทับกันอยู่เนี่ยฮะขึ้นอีกครัะมาเฮ้ยไม่มต้องสุดเลยวะอืมมันต้องเข้าล็อกตรงนี้นสุดเลยนะน,นี่ก็เอาคิมล็อกใส่ มาใส่ตัวนี้ก่อนดีกว่าใส่ของเก่าก่อนนะใส่ของเก่าหรือของใหม่ของข,ข,ของตัวนี้ก่อนของใหม่จะไ,ได้ลงหรอใส่ของใหม่ก่อนดันได้เลยครับดันเข้าไปเลยดันเข้วยโอเนเลยครับโอ้โหดันเข้ารูแล้วกดลงไป,ปเบาๆบอึ๊บร้อนแล้ว านจะไม่หุบค่อยดันให้มันล็อกอ๋อต้องดึงมาให้มันออกเลยมาก่อนอต้องดึงให้มันเข้าได้ดึงให้มันงานหน่อยอืมขับเข้า,า,ขาแล้วก็ให้มันบานนะต้องดึงยังไงนะ ถ้าถ้าเราดันไปปุ๊บมันจะบานมันก็จะล็อกพอลอง,งนัดพอลองนัดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะหุบนคะครับมือเข้าได้โอเคหุบแล้วเขาได้นะมันล็อกดันเข้าไปแล้วก็บานอันนี้ก็ไม่ดูดนี่ก็เอาตัวเก่าเก่าก็ต้องใส่ตรงเก่าก็เล็งให้ตรงกับรูเดิม นนี่นะครับป้ายฉุกเฉินนะครับก็ที่เขาแถมมาให้ก, <Okay. S 1> ออก,ก็เอาไปติดตรงนี้ได้ โอเคยำยอด